สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เจอกับศิระเลาะรอบบ้านนะคะ จำกันได้ไหมเอ่ย แปลงนี้ค่ะ ที่ศิระได้หมักดินไว้นะคะ ตอนนี้ก็น่าจะประมาณสัก2 เดือนได้ละมั้ง เนี่ยค่ะ ดินก็จะร่วนๆอย่างนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ศิระก็จะเอาเม็ดผักบุ้งโรยไปเลย อันนี้จะปลูกผักบุ้ง เนาะ ริมนี้จะปลูกผักบุ้ง แล้วส่วนด้านนี้ก็ว่าจะปลูกคะน้า ทำเป็นแปลงยาวไปเลย วัชพืชมันก็จะขึ้นนิดหน่อยนะคะ เพื่อนๆเห็นไหม ไม่ได้ขึ้นอะไรเยอะแยะ เนี่ยค่ะ เพราะว่าตอนที่เราหมักเราก็มี พวกขี้วัวขี้ควาย ถ้ามีน้ำหมักก็ใช้น้ำหมักได้นะคะ เพื่อน เนี่ยค่ะ หญ้าขึ้นไม่เยอะ ลองกันดูนะคะ อันนี้ก็หมักนานหน่อยเพราะว่าดินตรงนี้เป็นดินที่แข็งมาก เป็นดินสนามหญ้า ดูขนาดตัวนี้มันยังไม่ค่อยโตเลยเห็นไหม กระเจี๊ยบอ่ะ ปลูกเป็นเดือนแล้ว ไม่ไปไหน มาให้ดูดินค่ะเพื่อนๆเนาะ เนี่ยค่ะ มันย่อยสลายแล้ว มันก็อาจจะไม่ลึก แต่มันก็ลึกอยู่นะ มันหลายเดือน น่าจะ2 เดือนได้เพื่อนๆ ศิระคิดว่าจำไม่ได้แล้ว เนี่ยค่ะ ก็เดี๋ยวว่าก็จะโรยเม็ดไปเลย ไม่ต้องทำอะไรมาก โรยเสร็จเอาเนี่ยแหละ เศษหญ้านี่แหละที่มันหมักนั่นแหละ เอามาคุมเข้าไว้ ไม่มีฟาง มีแต่เศษหญ้าค่ะ บ้านนี้ เศษหญ้าก็มีประโยชน์นะคะเพื่อนๆ ค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะเพื่อนๆ เวลา ได้ผลผลิตแล้วเดี๋ยวจะมาถ่ายให้ดูนะคะ สวัสดีค่ะ